สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Rohan สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค ผมว่าผมเบาเสียงได้พอสมควรแล้วนะ เสียง เสียง background อะไรเงี้ยนะ ผมต้องขอโทษจริงๆสำหรับคลิปที่แล้วที่เสียงมัน มัน เสียงพูดมันเบามากเลย แล้วก็เสียงฉาก เสียงอื่นๆนะครับ เสียงการต่อสู้มันดังกว่านะครับ ผมก็เลยไปเพิ่ม ไปเพิ่ม เดซิเบลของตัวไมค์นะครับ แล้วก็ไปลดเสียง เดี๋ยวผมขอลดอีกนิดนึงได้ไหม ผมกลัวว่ามันจะไม่ ไม่ ไม่โอเค ผมขอลดตัวนี้เลยนะ โอเค อ่ะ เผื่อจะดีขึ้นนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ถ้าเกิดเสียงไม่เคลียร์รอบนี้ผมก็คงไม่ ไม่ ไม่อัพคลิปขึ้นไปเนาะ เพราะว่า เออ มันฟังแล้วมัน คือมันดูแล้วมัน มัน มันขัดยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันขัดหูอ่ะ อ่ะ โอเค มาอัปเดตกันหน่อย ตอนนี้ผมเลเวล ห้าสิบห้า นะครับ สำหรับอาชีพดาบโล่นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมเลือกเป็นอาชีพ Guardian แล้วก็เลเวลค่อนข้างขึ้นค่อนข้างอืดมาก คือเรา เราไปตีตัวยากๆลำบากเหมือนกันนะ พูดตรงๆนะครับ โอเค แต่ว่าคือเกมเนี้ย เกมนี้มันก็แปลกอย่างหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไป ย้อนกลับไป map ก่อนหน้า หมายถึงว่าสมมติปัจจุบันเราตีที่ map map นี้นะครับ แล้วเราย้อนกลับไป map ก่อนหน้า มันตีเบามากเลยอะ ดูดิมันตีแค่หนึ่ง ตอนนี้คือผมเล่นทุก ถ้าเกิดว่าต้องบอกว่าตีทุกตัวใน map นี้เนี่ย ตอนนี้มันจะโดนแค่หนึ่งนะครับ ก็คือแค่ไม่ต้องใช้ยานะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดผมไปตีอีก map หนึ่งผมจะโดนหนักเลย โดนแบบหลักร้อยนะครับ ซึ่ง และซึ่งเลือดเรามีแค่อยู่ เจ็ดพัน กว่าเนี่ยนะครับ ก็โดนหนักเหมือนกัน คราวนี้เรื่องของการอัปเดตชุดนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เลเวล ห้าสิบห้า แล้ว เอ่อ ผมไปดูละ ราคาชุดของ ราคาทั้งอาวุธทั้งชุดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ของเลเวล เจ็ดสิบ มันสูงมาก สูงมาก สูงแบบก้าวกระโดดไปเลยนะครับ ดูแล้วจะทำยาก ผมว่าคงจะต้องลดมาเหลือทำเลเวล ห้าสิบ แล้วล่ะนะครับ ตอนแรกกะว่า กะว่าเลเวล ห้าสิบ ไม่ทำ แล้วไปทำเลเวล เจ็ดสิบ ทีเดียว คิดไปคิดมาคงทำที่ ห้าสิบ ดีกว่า และ เจ็ดสิบ คง ดู ดูเอาที่ไหว เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เอาแค่ เอาแค่ เอาแค่อาวุธอย่างเดียวอะนะครับ ของเลเวล ห้าสิบ ยังยากเลยอะ ยัง ยังใช้เงินเยอะเลยนะครับ เออ อ่ะช่วงตรงนี้ผมขอไปอีก map หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ map นี้จริงๆได้เงินน้อยมากนะครับแต่ว่าเอาที่ไหวไงแล้วก็ เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเปลืองค่ายาเยอะมากนะครับค่ายานี่หมดหลักแสนแน่นอนนะครับทั้งทั้งสองขวดนะครับทั้ง เอช พี แล้วก็ เอส พี นะครับสองอย่างนี้หมดหมดเยอะครับแล้วเราตีเนี่ยมันตัวหนึ่งมันได้แค่หลักสิบเองอะใช่ไหมเออ ก็ไม่ไหวครับ ก็เลย ลดมาถ้าลดมาแบบนี้เนี่ย นะครับ เออมันก็จะประหยัดค่า ค่ายาเยอะนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะตีช้าหน่อยไม่เป็นไรผมว่าไม่เป็นไรนะ นะครับเดี๋ยวปล่อยมันเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ปล่อยเขาวิ่งไปจนถึง map อีก map หนึ่งนะครับแล้วก็ ผมจะพูดว่า เอ่อณตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาก็คือจะต้องรอ นะครับเวลาเข้าเกมเนี่ยจะต้องรอที่หน้าล็อกอินใช่ไหมครับ ซึ่ง มันเหมือนสถานการณ์เกมดีขึ้นนะใช่ไหมเหมือนแบบเฮ้ยคนเล่นเยอะขึ้นจนวันนี้นะครับวันนี้มีเพิ่มเซิร์ฟเวอร์อีกสองเซิร์ฟเวอร์แล้วไปดูได้นะครับ เออแล้วก็มีช่วงกลางวันผมเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้นะ เข้าเซิร์ฟเวอร์ซินวาสามเนี่ยไม่ได้ นะครับ ถามว่าเป็นที่อะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือเหมือนมีช่วงหนึ่งเซิร์ฟเวอร์หายไปเลยผมเลือกไม่ได้ นะครับ คือในผมผมเดานะอันนี้ไม่รู้ จริงหรือเปล่านะผมว่าซินวาเนี่ย นะครับตั้งแต่หนึ่งถึงถึงปัจจุบันคือเจ็ดเลยนะเดิมมีหนึ่งถึงห้าใช่ไหมผมว่าสามเนี่ยเยอะสุดซินวาศูนย์สามเนี่ยเยอะสุดคนน่ะนะครับเข้ายากสุดผมไปเข้าศูนย์ห้าผมไปสร้างตัวละครทิ้งไว้เล่นๆผมรู้สึกว่ามันเข้าง่ายกว่านะ เออแต่พอเข้าศูนย์สามเยอะคนเยอะ จริงๆคนเยอะดีไหมไม่ดีครับเพราะว่า เออเวลาเราขายของที่ตลาดเนี่ยนะครับมันมันรวมเนาะแต่ว่าพอ พอเราเล่นเราเจอคนเยอะหนึ่งแล้วแย่งกันตีสองคือนอกจากแย่งตี monster แล้วเนี่ยนะครับ สองคือเราไปแย่งกันตี พวก เอ่อบอสใช่ไหมครับ แล้วของมันแชร์ตามเลเวลด้วยโทษทีตามตามการ เอ่อความสามารถในการตีบอสด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันทำให้เราได้น้อยด้วยนะครับ สรุปก็คือว่า คนเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะปรากฏกลายเป็นว่าไม่ดีแล้วก็ ต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยสู้กันหนักมากเลย นะครับสู้กันหนักมาก จะเห็นว่าอันดับต้นๆของ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับชื่อกิลด์คล้ายๆกันเลย นะครับ เออถ้าเราไปตีบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบมากนะครับโอเค อ่ะเรื่องถัดมาแล้วกันเนาะจะอัปเดตทีเดียวเลยแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ตัวเกมตอนนี้เป็นอย่างเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง ตัวเกมเพิ่งเปิดมาไม่นานเองนะครับ เออ อ่ะ เรื่องถัดไปนะครับ สถานการณ์ ถัดไปผมพูดถึงเรื่องของร้านค้าแล้วกันเนาะ ร้านค้าเนี่ยนะครับ เราเข้ามาซื้อขายของที่นี่ได้นะครับ จะรู้เลยว่า ตอนนี้ของขายยากมาก คือของขายยากเพราะอะไรครับ เพราะว่า คนซื้อค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็คนขายของค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าจะขายจริงๆอ่ะผมว่าอาวุธพวกเนี้ย ขายไม่ค่อยได้ พูดตรงๆเลยครับ อาวุธเอยเกาะเอยขายคือ คือก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้านี้ช่วงแรกๆเนี่ยขายได้ ขายดีเลยนะ ผมขายบางชุดเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไปอ่ะไปดูตรงนี้ก็ได้ อ่า บางอย่าง เนี่ยผมขายได้ที่หนึ่งร้อยเลยนะ ชุดเนี่ยผมขายได้ที่หนึ่งร้อยเลย เสื้อคลุมมือสังหารเนี่ย นะครับ เออ แต่หลังๆเนี่ยซึ่งราคาแบบนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่มีละ นะ ก็ อันนี้คือขายช่วงแรกๆ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ราคาแบบนี้ขายไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ขนาดขายถูกๆยังขายไม่ออกเลย ขนาดผมใช้ ออฟแดงหมดเลยนะ ที่ขายออฟแดงหมดเลย แล้วราคาแค่ห้ารูบี้เองยังขายไม่ออกเลย เออ ถ้าจะขายออกช่วงนี้เนี่ยจะเป็น ถ้า อ่ะโอเคโทเค็นอาจจะขายได้บ้างแต่น้อยครับ น้อยจริงๆโทเค็นตัวเนี้ย ขายได้น้อยมาก นะครับ ราคาถูกมากด้วย นะครับ ที่จะขายได้เนี่ย จะเป็นพวกหินหินรวมยังยากเลย หินรวมยังยากนะครับ เสริมพลังก็ยาก นะครับ เอ่อ น่าจะเป็นพวกหิน skill หิน skill พอจะขายได้นะ พอจะขายได้ นะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็ต้องไปดูนะครับ ดูสังเกตจำนวนผู้ลงทะเบียนก็ได้ อ่ะ เห็นปะ คนมาขายกันเยอะเหมือนกันนะครับ ราคาก็ตกลงไปเยอะมากนะ เออ เรามาดูราคาต่อหน่วยก็ได้ เอาถูกๆเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือถูกแล้วนะ เออ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันแพงกว่านี้เนาะ เมื่อก่อนขายสามเหรียญ ห้าเหรียญยังขายได้นะ ตอนนี้ขายไม่ได้ละ หมายถึงรูบี้นะ เออ ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วครับ ยิ่งหินเสริมพลังนี่ ยิ่งแล้วเลยครับ ลองดู อ่า อันนี้ก็ได้ ลองดูอย่างนี้ครับ ราคาต่ำสุดนะครับ เห็นปะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เห็นปะ เห็นปะ เรียงเลย เห็นปะ ยาวๆเลย นะครับ ราคา มัน มันขายไม่ออกจริงๆครับ ดูดิ คนนี้ขาย หกหมื่น กว่าเม็ดอ่ะ เออ ต้องบอกว่าขายยากครับ ขายยากจริง เก็บไว้ใช้เองดีกว่านะครับ เออ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หินรวม อ่ะ หินรวม มาไปดูกัน เราไปสำรวจตลาดหน่อยเนาะวันนี้ หินรวมนะครับ เรียงลำดับก่อน อ่ะ เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหม ยาวเลยครับ ยาวเลยแล้วดูดิ ขาย ห้าพัน ขาย สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยจำนวนเยอะมากครับ กว่าจะถึงเราน่าจะยากครับจริงๆ นะครับ เพราะนั้นอันนี้อาจจะต้องเก็บไว้ใช้เองนะครับ อืม อาจจะต้องเก็บไว้ใช้เอง ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เออสถานการณ์ตลาดค่อนข้าง ค่อนข้างเหนื่อยพูดจริงๆเพราะว่า เอ่อของพวกนี้มันต้องให้คนที่เข้ามาใหม่เขามาซื้อของเนาะ อ่ะ ถัดไปอีกเรื่องนึง คือตอนเนี้ยกลายว่า ของมัน drop ง่ายเกินไป พอของมัน drop ง่ายมันหาง่าย นะครับ อย่างหินพวกเนี้ยนะครับ เอ่อ มันทำให้ ราคาของมัน มันต่ำมาก นะครับ อืม เออเดี๋ยวผมพาไปดู ที่จะขายได้จริงๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเทรด เทรดโคน นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงขอกดดูอ่ะ อันนี้ ตอนนี้นะครับ ราคา หนึ่งร้อย โทษที หนึ่งล้านโคลนอยู่ที่ หนึ่งร้อย รูบี้ครับ ราคามันตกลงเรื่อยๆนะ นะครับ ราคามันตกลงเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ ดูราคาตลาดก็ได้ เห็นไหมครับว่าราคาตลาดเดิมนะครับ ช่วงแรกๆมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เออ แล้ว มันก็ขึ้นมา สองหกหก อันนี้ สองหกหก เนี่ยเป็นแค่ช่วงแป๊บ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวเลย แล้วก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ เหลือหนึ่ง เหลือ หนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อย ละ เดี๋ยวมันจะตกต่ำไปเรื่อยๆ เพราะว่า คน หา หาเงินได้มากขึ้นนะครับ หาเงินได้มากขึ้น เพราะนั้นการแลกต่อ Ruby จะ ลดลง นะครับ เออ เราจะได้ Ruby ลดลงนะครับ อันนี้ต้องบอกจริง มันมีช่วงหนึ่งนะที่คนแบบว่า นี่เดี๋ยวดูดิ ดูดิเห็นปะ ผมรูดมาแบบนี้ โอ้โห ดูดิ เยอะมากครับ คนขายเยอะมาก คนขายเยอะจริงๆนะ นะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยแบบมีคนมาเหมาตลาดหมดเลย นะครับ มีคนมาเหมาตลาด ราคามันก็เลยแตะขึ้นมาสองร้อยกว่า แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ ร้อยเดียว นะครับ เนาะ ถ้าถามว่าจะประเมินสถานการณ์อย่างไร อืม ผู้เล่นใหม่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครหวังที่จะเออดี ก็อาจจะเหนื่อยอะ พูดตรงๆเลยนะ เหนื่อย นะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าใคร ถ้าใครมาเร็วนะ ผมว่าผมก็ไม่ได้มาช้าแบบขนาดนั้นนะ ผมว่า ผมว่าผม ถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อในสัปดาห์แรกเลยนะ ไอ้พรีเมียมอะ ดูดิ ผ่านมาไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับ ราคาตกขนาดเนี้ย แล้ว จริงๆผมไม่ได้ลงทุนอย่างอื่นเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อชุด ขอโทษที ไม่ได้ซื้อพวก เอ่อ อะไรอย่างอื่นเลยนะครับ ไม่ได้เปิด กาชาอะไรเลยนะครับ อันนี้แค่ แค่ แค่เสียเงินค่าสมาชิกพรีเมียมแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือไม่ได้ไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ ยัง ยังต้องบอกว่ายังตามทุนอยู่เลยครับผมมีถอนไปด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมถอนไปนะครับ เพราะว่าเอ่อดูแล้วสถานการณ์น่าจะ น่าจะลำบากผมว่าผมก็เลยลองถอนไปนะครับ ถอนไปก็จริงๆอะคำนวณถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ สมมติว่าเป็นสัปดาห์แรก ผมถอนไปด้วยมูลค่าเมื่อวานเนี่ยผมจะไม่ใช่มูลค่าเมื่อวานจำนวน Ruby เมื่อวานเนี่ยที่ผมถอนไปมันควรจะใกล้เคียงทุนอืมมันควรจะใกล้เคียงทุนแต่ว่า แต่ว่าพอมาเทียบมูลค่าปัจจุบันมันก็เลยห่างค่อนข้างห่างกับกับทุนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเอิร์นมาเป็นเหรียญแล้วก็เราขายมาเป็น Ruby ถูกไหมครับ เออ ทุกอย่างเราต้องไปแลกเป็น Ruby ก่อน Ruby มันก็เหมือนโทเค็นหรือเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งแล้วแหละนะครับ ที่เอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้แลกเปลี่ยนในทั้งในตัวเกมเองแล้วก็ข้างนอกด้วยถูกไหมครับ เพราะเราสุดท้ายเราต้องไปแลกเป็น Ruby X ถูกไหมแล้วก็ไปเทรดนู่นนี่นั่นไปเป็นเหรียญ Cross ไปเป็นเหรียญเอ่อผมเรียกแลกเป็น stable coin ไปนะครับ สุดท้าย ซึ่งไอ้จังหวะตรงนี้เนี่ยขั้นตอนเยอะนะ ผมบอกเลยว่าขั้นตอนเยอะนะครับ กว่าจะแลกไปได้นะครับ อืม เมื่อวานผมใช้เวลางมอยู่ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงอะ่ะ เออ เพราะว่าพอเวลาแลกใช่ไหมครับ เอ่อ จริงๆอ่ะมันอยู่บนแพลตฟอร์มของ Cross นะครับ คุณก็ต้องมีเหรียญ Cross ด้วยเป็นค่าธรรมเนียมในการแลก ถูกไหมครับ ซึ่งคุณก็ต้องมีการ bridge bridge ด้วย ถูกไหมครับ bridge เพื่อข้าม chain ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องมี ผมก็ต้องมีเหรียญ เอ่อ บี เอ็น บี ด้วย <laughs> ในการ ในการแลก คือกลายว่าต้องมี เมื่อวานเนี่ยที่ลองก็คือต้องมีทั้งเหรียญ บี เอ็น บี แล้วก็มีเหรียญ Cross ด้วยนะครับ ไม่งั้นเวลามันแลกมันก็ติด ติดตรงนั้นติดตรงนี้มี เพราะมัน มันต้องใช้ค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องเอามาใช้เป็นค่าธรรมเนียมนั่นแหละนะครับ ที่ผมบอกไปนะ โอเค ถามว่าเกมนี้ไปต่อได้ไหม จริงๆถ้าไม่มีเกมอื่นเลยนะ ที่จะเข้ามา ผมว่าเกมนี้ไปต่อได้นะครับ อืม แต่คือจริงๆภาพมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ภาพผมว่ามันก็โอเคนะ แสงเงา คือถ้าใครเล่นบน พี ซี ผมว่าโอเคเลยแหละ แต่ถ้าไปเล่นบนมือถือบางครั้งก็อาจจะต้องปรับต่ำหน่อยเพราะมันกระตุกใช่ไหม มันทำให้ภาพภาพมัน drop นะครับ แต่ว่าถ้าโดยรวมผมว่าโอเคอยู่นะ เออแต่อีกอันนึงที่เป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของ มูลค่าเหรียญมันจะลดลงถูกไหมอันนี้คือตามตามความเป็นจริงของตัวเกม คืออย่างนี้ครับเวลาที่ เวลาที่เราเสียเงินเข้ายกตัวอย่างเช่น การซื้อพรีเมียมอ่าโอเคมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง อ่ะซื้อพรีเมียมเราซื้อเราซื้อด้วยเงินอะไรครับ เราซื้อด้วยเงินจริงหรือที่เรียกว่าเงิน fiat ถูกไหมครับเราเราซื้อด้วยเงินจริงใช่ไหมเออเราจ่ายค่า เออเราชำระผ่านจะเป็นผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเล่นบนบนผ่านแอปก็ก็จ่ายผ่านแอปไปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ คือเล่นบนเล่นบนมือถือก็จ่ายผ่านมือถือไปก็คือจ่ายเป็นเงินจริงๆถูกป่ะชำระเงินจริงใช่ไหมครับเติมเงิน เหมือนเติมเงินเกมปกตินะครับ เห็นไหมครับว่าเงินกลายว่าเงินบาทมันถูกเข้าไปในระบบ แต่เวลาที่เขาจ่ายออกมาให้เรา ที่เราเอิร์นเราเอิร์นมาเป็นเหรียญ โคลนและเราต้องแลกไปเป็น ruby ถูกไหมครับ มันคนละ เงินกันนึกออกไหมครับมันคนละเงินกัน ถ้าจะให้ดีตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยที่จะชำระเป็นเงินสดจริงๆอ่ะมันควรจะต้องเป็น เป็นเงินอาจจะเป็นเป็น ruby ก็ได้ นะครับมาซื้อคือพวกนี้คือคุณต้องไปไปหาแลกซื้อ ruby มาก่อนหรือไปเหรียญ cross หรืออะไรก็ได้ ถูกปะ เออเพื่อจะต้องมาเพื่อเพื่อทำให้ราคาเหรียญตรงนั้นน่ะเหมือนเพื่อให้มันเกิด demand ของเหรียญตัวนั้น ถูกไหมครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับมันเกิดแต่ เอ่อมันมีแต่ supply ออกมา ใช่ปะ พอ supply มันเยอะปุ๊บ ความต้องการมัน มันน้อยอ่ะ เพราะคนที่เขาต้องการจริงๆอ่ะ คือเขาแค่เอาเหรียญ เอา ruby แลกมาเพื่อมาซื้อของในเกมเฉยๆ อ่ะไปดูกันนอกจากสมาชิกพรีเมียมนะ นะครับ อ่ะอย่าง skill ตัวเนี้ยมันก็ใช้เหรียญโคลนก็ได้อ่ะโอเคมันอาจจะต้อง ต้องจ่ายเงินเป็นเงินโคลนในเกมอันเนี้ยโอเคมันอาจจะทำให้เหรียญโคลน มีมูลค่าถูกป่ะเพราะคนต้องการใช้เหรียญตัวนี้ใช้โคลนตัวเนี้ยมาแลก เป็น skill นะเป็นเออไปซื้อ skill นะครับแต่เห็นไหมอีเวนต์ต่างๆดูได้ อีเวนต์ต่างๆใช้เงินจริงหมดเลยถูกป่ะครับอ่ะ แพ็กเกจรายวันก็เงินจริง นะครับ อ่ะอัญเชิญไม่ต้องพูดถึงอัญเชิญมันเป็นเอ่อใช้ เอ่อ sapphire ใช่ไหมครับ อ่า สัตว์ขี่ก็เหมือนกันอ่ะอันนี้อันนี้อัญเชิญไม่ ไม่เอาพูดถึงเนาะอ่ะโอเคอันอาจจะมี costume นั่นแหละที่ที่ใช้โคลน นะครับ อ่ะคราวนี้ อ่ะ อันนี้เงินนะครับ ที่จะต้องใช้เป็นที่ที่ที่เราจะซื้อ Sapphire เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้ Ruby ในการมาซื้อถูกไหมเออโอเค ที่เหลือบริการเสริมครับ ใช้เป็นเงินจริงหมดเลยนะครับยกเว้นอันนี้อันเดียวนะครับที่ใช้ Sapphire โอเคไหม เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรดึงดูดให้ซื้อ Ruby มาเลย มันน้อยมากเลยที่จะให้ซื้อ Ruby ส่วนใหญ่ชำระเป็นเงินสดหมดเลย ถูกปะชำระเป็นเงินจริงหมดเลยนะครับ มันไม่เกิด demand ในการที่จะซื้อ Ruby หรือโคลนนะครับ อืม แต่ถ้าเงินสดและเขามีนโยบายว่า คือหมายถึงว่าตัวเกมได้เงินเป็นเงินสดไปถูกปะและตัวเกมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมีการ buy back นะ ก็คือไปซื้อเหรียญคืนมา ไปซื้อ Ruby คืน ไปซื้อเหรียญ Cross คืน หรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยถ้ามีนโยบายเนี้ยนะครับ มันจะทำให้คงราคา คือคงมูลค่าของ Ruby ไว้ คือมันจะเกิด demand ถูกไหมเออไม่รู้พอพอพอเห็นภาพไหมครับ อธิบายประมาณนี้เนาะโอเค แต่จริงๆผมแค่ซื้อสมาชิกพรีเมียมมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ผมก็ถอนมาแล้ว จริงๆมันก็เอาเอาตรงๆนะ มันก็ diff กันอยู่แค่หลักร้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากครับ เออ ไม่ได้ซีเรียสมาก ตอนนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะ earn ได้จริงๆอะนะครับ ก็ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูสถานการณ์ว่าเออ แล้วก็แลกมาเป็นยังไง แต่คงไม่ได้คาดหวังว่าจะกำไรนะ อันนี้คงไม่ได้คาดหวังแล้วล่ะ เพราะดูดูสถานการณ์แล้วเนี่ย แค่สองอาทิตย์ก็ อืม ก็น่าจะลำบากเออ ก็เป็นการทดสอบระบบไปเนาะเออ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่แลก สมมติถ้าโทษที ถ้าเกิดเราไม่ซื้อสมาชิกพรีเมียม เราจะไม่รู้ว่าการ earn เป็นยังไง แล้วเราจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เรา earn มาเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นโคลนสีทองเนี่ยกับสีเงินเนี่ย มันมีความแตกต่างกันเท่าไหร่เออเราจะไม่รู้ และมันจะทำให้เราเนี่ยกะเกณฑ์ไม่ได้ว่าว่ามันจะ earn ได้หรือไม่หรือ earn ไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราจะไม่รู้สภาวะตลาดด้วย เพราะเราเราจะไปเปิดตลาดไม่ได้ใช่ไหมครับ เราจะไปเปิดตลาดไม่ได้ เราจะไม่รู้ว่าสถานการณ์ตลาดเป็นยังไง คือเราเราเราดูแค่ตรงนี้เราดูไม่ออกนะครับ จนกว่าเราจะตั้งขายเราถึงจะรู้ใช่ไหมเราถึงจะรู้เออว่ามันว่าผมตั้งมามันไม่ออกนะ มันไม่ออกจริงนะอืมตั้งถูกมากก็ไม่ออก อืม โอเคนะ ประมาณนี้เนาะนะ ความเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะ ความเห็นส่วนตัวของบางอย่างมัน drop ง่ายเกินไป มันทำให้ของที่หลายๆคนเนี่ย drop มาเนี่ย มันขายไม่ออกนะครับ แต่ผมว่าไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกหรือเปล่า ที่แบบก็ดึงดูดคนมา เอ้ย ของมัน drop ง่ายนะ อะไรเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้คนแบบอยากเล่น ไม่ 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 ไม่มีอุปสรรคมากจนเกินไปอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วอย่างหนึ่งแถมไปซื้อที่ร้านค้า เอ็น พี ซี ได้ด้วย พอไปซื้อที่ เอ็น พี ซี ได้ใช่ไหม แล้วคนเขาจะไปซื้อในตลาดทำไมอ่ะ ในเมื่อซื้อ เอ็น พี ซี ก็ได้อ่ะ <laughs> จริงไหม นอกเสียจากว่าคนขี้เกียจ ขี้เกียจไปแบบ ไปลอง ไปลองซื้อ เอ็น พี ซี แล้วแบบมันต้องมารอสุ่มเนาะว่ามันจะได้ ได้ออปชันยังไง อืม ก็ซื้อในตลาดไปเลยอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ แต่โคลนมันไม่ได้หายากไง คือโคลนน่ะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆตีบอสทุกวันเนี่ย มันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ อืม แค่ไปมีส่วนร่วมแค่นั้นเองก็ได้แล้วล่ะนะครับ ทีนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ ก็ชิลๆไป เพราะว่า อืม อาจจะไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่นะครับ กับการ earn ของเกมนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะ ถ้าคนที่ลงทุนเยอะ ช่วงก็แรกเลยนะ ช่วงแรกเลยอะ น่าจะ น่าจะได้ earn เพราะว่าถ้าตีบอสได้เยอะนะ แต่ต้อง ต้องทำกิจกรรมด้วยไง ถ้าตีบอสได้เยอะ แล้วก็ เอ่อ ฟาร์มเยอะๆ ผมว่า ผมว่า ผมว่าคืนทุนนะ เอาจริงๆ ผมว่าคืนนะ แต่ต้องภายในสัปดาห์เดียวนะ ถ้าเลยหนึ่งสัปดาห์มาแล้วเนี่ย อืม ถ้าเลยหนึ่งสัปดาห์มาแล้วผมว่ามีสิทธิ์ไม่นะ อืม มีสิทธิ์ไม่ ไม่คืนนะ เพราะราคาตกลงค่อนข้างเร็วเหมือนกัน คือ คืออย่างนี้ คือคนที่เขาเล่นจริงจังใช่ไหมครับ เขาจะไปตีบอสได้เยอะขึ้น ผมว่าจุดหลักก็คือเป็นการตีบอสแล้วก็การฟาร์มนั่นแหละ ถึงจะได้โคลนเยอะถูกไหม เออ อย่างตีบอสเนี่ยถือว่าได้เยอะเลยทีเดียว ได้หลายแสนเลยนะ ถ้าตีกันแบบจริงจังนะครับ แล้วก็ฟาร์มอ่ะ คือผมว่าวันหนึ่งก็หลัก ก็หลัก เอ็ม อ่ะ ผมว่าเผลอๆจะหลาย เอ็ม ด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างผมไม่ถึง เพราะว่า เออ เราตีไม่ค่อยไหวด้วยนะครับ ตีไม่ค่อยไหว นะ แล้วพวกเก่งๆเขา เขา คือเขาชอบตีเรา เขาก็ตีไปทั่วเลยอ่ะ เออ เราก็ตายบางครั้งแบบ เฮ้ย บอสจะ บอสจะตายอยู่แล้ว เขามาตีเราตายก่อน เราก็เลยอดได้รางวัลไปอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ โดนอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ก็ขี้เกียจละ นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยครับ เล่นรอ ผมว่ารอเกมใหม่ด้วย แต่ว่าหลักๆผมก็อยาก เล่นที่มันเป็น แนวเนี้ย เอ็น เอฟ ที จริงๆผมว่าภาพมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ มันก็โอเคอยู่นะ ยิ่ง ยิ่งถ้าเกิดเรา เราพยายามเนี่ยมองให้มันเป็น แนวลึกเข้าไปเนี่ย เห็นปะ มันก็จะเห็นต้นไม้ เห็นอะไร เห็นทางเดิน เห็นก้อนหิน โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้เนียนเหมือนแบบ คือถ้าไปเทียบกับเกม พี ซี ที่มันเป็นออฟไลน์ นะครับ มันอาจจะสู้ไม่ได้ เพราะว่า อย่างที่บอกคือเกมนี้มันเป็นเกม cross platform ถูกไหมครับ มันก็ต้องให้มันรองรับกับระบบอื่นๆด้วยนะครับ ทั้ง พี ซี และก็มือถือ ถ้าเกิดว่า มือถือส่วนใหญ่เล่นไม่ได้ เกมมันก็จะขายใครอะครับ ใช่ไหม มันก็เลยต้องทำให้คนทั่วๆไปเล่นได้ด้วยเนาะ ประมาณนั้น แผนที่นี้ เนี่ยผมโดนอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่า ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะครับ เพราะว่าผมอัพปิดนิดเดียวครับ แล้วก็ชุดเชิ้ตก็ไม่ได้ตีอะไร เพราะว่าถ้าตี เอ่อ ถ้าจะทำชุด หนึ่งชิ้นนะ ผมว่าหมดเป็น หมดเป็นล้านอะ หมดโคลนเป็นล้าน นะครับ จากเดิมตอนนั้นผมมีอยู่ สี่ล้านกว่า ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ คือมันใช้ มันใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ พูดถึงอะ ไม่ว่าจะเป็นยา หรือว่าทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะว้าไปไหนตอนไหนก็เสียเงิน ใช่ไหมครับ อืม นั่นแหละครับ ก็เกมนี้ใช้เงินเยอะอยู่เนาะ โอเค เซิร์ฟเวอร์ก็ ดีบ้างไม่ดีบ้าง บางครั้งเราไม่ได้กด เราไม่ได้กดอันนี้ไว้อะเราไม่ได้กดให้มันเป็นผู้ช่วยล่าไว้แล้วเป็นช่วงเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้อีกแล้วโหเซ็งเลย ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอันนี้ผมก็มาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันว่าเป็นยังไงนะครับพยายามจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะ เออแล้วก็พยายามมาวิเคราะห์แต่ว่าก็ต้องดูต่อไปครับมันเพิ่งจะไม่กี่วันเองอะเออต้องดูต่อไป โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ